ไมล์หนึ่งหมื่นหกพัน โลค่ะ กับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ตัวนี้ได้เป็นตัว จี อาร์ Sport มาค่ะ ได้ชุดแต่ง จี อาร์ Sport เซ็ตช่วงล่างมาให้อย่างดีเลย ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ ค่ะ การันตีสภาพเดิมรถไมล์น้อยมาก น้องๆ ป้ายแดง ไมล์หนึ่งหมื่นหกพัน โล ออกห้างป้ายแดงล้านสองห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน คันนี้เหลือเพียงแค่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เพราะว่ารถปีใหม่ พี่จ๋าไมล์หนึ่งหมื่นหกพัน โล และได้ในเรื่องของ Toyota Safety Sense มาครบเลย ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control การเตือนก่อนออกนอกเลน การเตือนก่อนการชนนะคะ มี Blind Spot Monitor ด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รถหรูนะคะ สไตล์แนว Crossover ห้า ที่นั่งแบบ Cross แบบนี้นะคะ สามารถทักมาได้เลย มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้าด้านหลัง ได้เซ็นเซอร์รอบคันกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศา และที่สำคัญค่ะ หลังคาเปิดได้เพราะมีซันรูฟได้กุญแจถึง สอง ดอกด้วยกัน ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน ค่ะ สนใจทักมาได้เลย